สวัสดีครับ จะมาอัปเดต รถไฟรางคู่ โคราช นครราชสีมา นครพนมนะครับ จุดนี้ก็อยู่ที่จุดระหว่างบ้านคำโพนสูง บ้านบะยาวนะครับ จุดนี้นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือนู่นเขาจะไปทางอำเภอหนองพอกนะครับนี่นะ เพิ่นก็เดี๋ยววางเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ วางรางแล้วนะครับ วางหมอนวางรางแล้วนะครับเนาะ อันนี้ไปทางพุ้นทางอำเภอหนองพอกนะครับเนาะ พุ้นนะครับ เพิ่นได้ลงหมอนรถไฟแล้ว แล้วเป็นรางคู่นะครับ เป็นรางคู่นะครับนะ ก็สะดวกสบาย รถไฟก็จะวิ่งสวนกันนะครับ ไม่ได้สับราง ไม่ได้สับรางกัน ไม่ได้หลีกกันนะครับ มันก็จะเป็นรางคู่ จุดนี้ก็ได้วางหมอนวางรางเรียบร้อยนะครับนะ ไปดูนะครับ ไปดูอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหนทางระหว่างบ้านคำโพนสูงกับบ้านบะยาวนะครับ ตรงนี้ก็ ทางนี้จะไปที่อำเภอโพนทองนะครับเนาะ ไปอำเภอโพนทองนะครับ หม่องนี้ก็จะแม่นเพิ่นจะเฮ็ดสะพานนะครับ เป็นสะพานลอยนะครับ เป็นสะพานลอยขวมทางรถไฟนะ รถไฟก็สิลอดสะพานนะครับ นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับเด้อ นี่เด้อ เห็นไหมครับ ตอม่อสะพานนะครับ ตอม่อสะพาน ที่จะขวมไป ทางนี้ไปบ้านคำโพนสูงครับ ทางนี้นะ ทางนี้ไปบ้านคำโพนสูงนะครับ เพิ่นได้สร้างตอม่อสะพานขึ้นมาแล้วครับ รถไฟก็สิแล่นลอดสะพานนะครับ รถยนต์เฮาก็สิแล่นเทิงสะพานพุ้นนะครับ เทิงขัวพุ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมครับ อันนี้ทางนี้ไปบ้านบะยาวนะครับ ทางนี้เขาไปบะยาวไปทางพุ้นละนะครับ ทางเมยวดีพุ้นเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นตอม่อสะพานนะครับ เป็นขัวขวม รถไฟก็สิแล่น <coughs> รถไฟก็สิแล่นลอดนะครับเนาะพี่น้องครับ แล่นลอดนะครับ เอามาเบิ่งมุมนี้ครับ ทีนี้ทางด้านนี้ก็สิไปทางอำเภอโพนทองนะครับ ไปทางอำเภอโพนทอง อันนี้อยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง ในเขตอำเภอหนองพอกนะครับ บ้านบะยาวอยู่อำเภอหนองพอกนะครับเด้อ อยู่อำเภอหนองพอกนะครับ อันนี้เพิ่นก็เทมาเรียบร้อยนะครับเนาะ ลงรางมาเรียบร้อยนะครับ เป็นรางรถไฟ รถไฟรางคู่ รถไฟรางคู่ นครราชสีมา นครพนมนะครับ ระยะที่ 1 ถึงอำเภอหนองพอกนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นรางรถไฟนะครับเนาะ โอ้ย ดีหลายครับ <coughs> ดีหลาย มีรถไฟใช้ ฮอดประมาณปี 70 71 นะครับเนาะ 2570 2571 นี่ก็จะเปิดใช้แล้วนะครับ ก็จะได้ใช้รถไฟตัวต่อไปบัดนี้พี่น้อง ไปเที่ยวเชื่อมพุ้นล่ะครับ เชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาว นครพนมพุ้นล่ะครับ ข้ามฝั่งลาวพุ้นตี้บัดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะครับ ความคืบหน้านะครับ ในการสร้างทางรถไฟนะครับเนาะ งามครับ สวยงามหลายนะครับ อิฐหินเพิ่นมาใส่นะครับ วัสดุที่เพิ่นมาเตรียมไว้ โอ้ย กองปะเนินเทินทึกครับ โอ้ย งามครับพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนหลาย สิได้ขี่รถไฟแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ก็สิมาขึ้นรถไฟพี้ละ โพนทองหนองพอก บ้านบะยาว พี้ละที่ สถานีเพิ่นอยู่ไสบ่ละก็ได้นะครับเนาะ อันนี้คือหมอนรถไฟนะครับ แต่ก่อนมันใส่ไม้ บัดนี้มันใส่หินใส่ปูนบัดนี้นะครับ ใส่ปูนมานะครับ แต่ก่อนเป็นไม้ ใส่หมอนไม้ บัดนี้ใส่ปูนซีเมนต์อัดแข็งนะครับเนาะ พิเศษ ก็ใส่หินนะครับ แน่นหนาถาวรนะครับเนาะ หินก้อนบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย หินก้อนบักใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับ อ้าว อันนี้อยู่จุดระหว่างบ้านบะยาวกับบ้านคำโพนสูง อำเภอหนองพอกนะครับเด้อ อำเภอหนองพอกนะครับ เป็นทางรถไฟรางคู่นะครับ มาอัปเดตความคืบหน้านะครับพี่น้องครับ จะพาเลาะๆเบิ่งนะครับเนาะ เลาะๆเบิ่ง โอ้ย ออนซอนหลายครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง นี่ตอม่อรถไฟ นี่สะพานนะครับ เป็นสะพาน พี่น้องเพิ่นก็มีรถเที่ยวอยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวนี้เป็นทางเบี่ยง ทางเบี่ยงให้เที่ยวอยู่นะครับ พี่น้องเพิ่นก็เที่ยวใส่นะครับ ระมัดระวัง ความเจริญก้าวหน้ามากแล้วนะครับเด้อ นะครับ ใส่ทางเบี่ยงอยู่ครับพี่น้อง <coughs> เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ คุณนะครับ ทางสะพานตอม่อนะครับ ตอม่อ สะพานยกระดับให้รถไฟลอดเนาะ โอ้ ดีหลายครับพี่น้อง ดีหลายนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องแถวคำโพนสูง บะยาว แถวใกล้ๆ หนองหว้า หนองบัวก็ดี วังใหญ่วังยาว เฮาก็สิได้ใช้รถไฟทางพี้แหละครับ บัดเนาะพี้นะครับ เป็นทางรถไฟ โอ้ย ดีหลาย ดีหลาย ดีแฮงนะครับ งามหลายนะครับ ตอนซ่อนครับ ฝนก็ตกนะครับ เมื่อวานนี่ฝนตก มีน้ำขัง ไฮ่นาตากล้าก็จะมีน้ำนะครับเนาะ ไฮ่นาตากล้าก็มีน้ำมีในแล้วล่ะ พู้นนะครับ เสาตอม่อหลายแล้วนะครับเด้อ หลายแล้วครับ ความคืบหน้า พี่น้องมาเบิ่งมาชมแล้วพี่น้องเด้อ เก็บภาพมาฝาก เก็บภาพมาฝากพี่น้องนะครับ เก็บภาพมาฝากพี่น้อง เด็กไปธุระกายมาก็เลย แวะมานะครับ แวะมาเบิ่งมาชมนะครับ แวะมาเบิ่งมาชม เก็บภาพไปฝากพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชม พอดีว่างก็ ว่างๆก็มาเลาะเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับ ระยะทาง ทางรถไฟในบรรยากาศยามค่ำๆนี่ก็งามนะครับนะ ท้องฟ้าเขียดนาฮ้องแอบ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 นะครับ นั่นนะ โอ้ย งามหลาย งามหลาย บ่คิดบ่ฝันจักเทื่อว่าสิมีทางรถไฟผ่านนะครับ เสาไฟฟ้าเพิ่นก็บักสูงบักใหญ่นะครับเนาะ แต่ก่อนก็เป็นทางหินแห่นะครับ แต่ก่อนทางหินแห่ผ่านมาลงตรงเตงแถวนี้ อยู่มาอยู่มาเป็นทางรถไฟซ้ำบัดนี้ ทางรถไฟมีสะพานยกระดับสูงขึ้นบักงามเลยนะครับ สะพานก็สิขึ้นไป ต่อไปก็ขึ้นทางสะพานก็สิงามหลายเนาะ ก็สิงามหลายงามแฮงนะครับพี่น้องเนาะ ยินดี ที่นี่ครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับเด้อพี่น้อง ที่นี่ประเทศไทย เอ้า ลมเละจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับผม ลมเละจักหน่อยหนึ่งนะครับ ฝนตก ฮอดปี 2570 พุ้นนะครับ สิได้เปิดใช้เนาะ ประมาณพุ้นแหละครับ โครงการสัญญาเพิ่นก็ได้ 70 71 พุ้นแหละครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับเด้อ นะครับ พุ้นนะครับ ทางรถเพิ่นมานะครับเนาะ สวยงามครับ สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามนะครับเด้อ ฝากติดตามรับชมรับฟังนะครับ กดติดตามนะครับ ได้ให้กำลังใจนะครับเนาะ สิได้เก็บภาพมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นก็เที่ยวอยู่เด้อ พี่น้องก็เที่ยวมอไซค์รถใหญ่กระทั่งบ้านบะยาว เฮาก็เที่ยวไปไปมาอยู่นะครับ นะครับ ไฮ่นาตากล้าก็หลายนะครับเนาะ ฝากขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ฝากขอบคุณหลายๆครับ ให้พี่น้องทุกคนเข้ามาดูมาชมนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม ครับ สวัสดีครับ